อ่ะสวัสดีครับผมวันนี้พบกับช่อง Renew อีกครั้งหนึ่งแล้วก็อีกแล้วนะครับผมวันนี้จะเป็นการรีวิวคีย์บอร์ดตัว DURGOD ครับผมซึ่งเป็นคีย์บอร์ดที่นำเข้าจากประเทศจีน แล้วก็มีขายอยู่ในไทยในเว็บของ 425 Degree นั่นเองนั่นเขาก็คือตัว DURGOD Fusion เป็น 65%นั่นเอง ตัวนี้ชื่อรุ่นว่า Navigation ครับ เป็นคีย์บอร์ดแบบอังกฤษล้วนเป็น Mechanical Red Switch ครับ ซึ่งตัวนี้เป็น Mechanical ทรงแบบเลโทรมาก ๆ เลย การดีไซน์งานประกอบ หรือว่าตัวเพจด้านในเนี่ยค่อนข้างที่จะทำมาดีมาก ๆ แต่ว่าคีย์บอร์ดตัวนี้มันไม่ใช่คีย์บอร์ดที่สามารถที่จะ hot swap ได้ เปลี่ยนได้แค่ตัว keycap เท่านั้นตัว switch ไม่สามารถที่จะถอดมาเปลี่ยนมาอะไรได้เนาะอาจจะ lube ตัว switch หรือว่าอาจจะ mod ฟง mod โฟมอะไรก็ว่ากันไป ก่อนอื่นเลยคีย์บอร์ดตัวนี้ครับเป็นคีย์บอร์ดที่เป็น wireless ด้วยนะครับรองรับ wireless 2.4 กิกหรือว่าไม่ว่าจะเป็นบลูทูธหรือว่าจะเป็นตัวสาย Type C ก็ได้ สวิตช์ที่เขาให้มาตัวนี้จะเป็น Red Switch ซึ่งเป็นสวิตช์ของ Cherry Switch นั่นเอง อุปกรณ์ภายในที่เขาให้มาเนี่ย ก็จะมีตัวคีย์บอร์ดที่เป็น DURGOD Fusion Navigation 65% 1 ตัว ให้สายชาร์จ Data Cable มา 2 เส้น ก็จะมี USB Type C to Type C แล้วก็ USB Type C to Type A นั่นเอง ให้ตัว receiver มาให้ด้วยครับ receiver USB 2.4 กิกเนี่ยซ่อนอยู่ตรงโลโก้ด้านบนเนี่ยเราสามารถที่จะกดแล้วก็แง้มฝาเนี่ยดึงมันออกมาได้ แล้วมันก็จะมีตัว receiver ซ่อนอยู่ในนั้นนะครับ แล้วเราสามารถที่จะกดลงไปมันก็จะเป็นสปริงเด้งออกมา เราก็สามารถที่จะดึงตัว receiver ออกมาใช้งานได้ ซึ่งตอนแรกกับผมหาไม่เจอหรอกนะ ผมก็หาอยู่นั่นแหละว่าเฮ้ยซ่อน receiver ไว้ตรงไหนวะอ๋อเพิ่งจะมารู้ว่าเขาซ่อนเก็บไว้ตรงป้ายโลโก้เขาว่า DURGOD เนี่ยได้ค่อนข้างเนียนมากๆเลย แล้วก็มีหัวแปลงสัญญาณ USB Type A to Type C มาให้ด้วย คู่มือให้มา 1 อันนะ แล้วก็จะมีตัวดึง Keycap มาให้ ตัวนี้ครับเป็นแบรนด์จากประเทศจีน แต่เป็นแบรนด์ที่ค่อนข้างที่จะ highend มากๆ เป็นคีย์บอร์ดที่มีเอกลักษณ์เฉพาะตัว มีดีไซน์ที่มีความเป็นเรโทรสูงมาก วัสดุหลาย ๆ อย่างเนี่ยให้มาเขาได้ค่อนข้างดีเลยทีเดียว ตัวนี้ภาษาอังกฤษล้วน วัสดุตัวเฟรมของเขาครับจะเป็นซิลิคอน feed บวกโฟม แล้วก็เป็นเฟรมแบบ PC นั่นเองนะ ตัว Mechanical Switch ของเขาจะเป็น MX Cherry Red ซึ่งก็เป็นสวิตช์ที่ให้มาค่อนข้างโอเคเลย Switch Type เนี่ยจะเป็นแบบ linear แน่นอนอยู่แล้วนะครับ เป็น Red Switch ฟังเสียง เสียงค่อนข้างนุ่มมาก ตัว Navigation ตัวนี้ครับ เอกลักษณ์ของเขาเนี่ยจะเป็นสีน้ำเงินและตัดด้วยสีเหลืองนะ ส่วนตัว Keycap ที่เป็นตรงอักษรเนี่ยจะเป็นสีครีม ซึ่งมันทำให้ได้ feeling ที่ เฮ้ย มันมีความเป็นแบบเลโทรจริง ๆ นะ มันออกแบบดีไซน์คีย์บอร์ดเนี่ยเหมือนคีย์บอร์ดสมัยก่อน ยุคสมัยก่อนเลย หลายๆ คนอ่ะชอบ Mechanical Keyboard ที่ทันสมัย แต่ว่าอยากได้รูปลักษณ์ที่มีความเป็นแบบ retro style น้ำหนักของตัวคีย์บอร์ดตัวนี้ครับจะอยู่ที่ 612 กรัม ซึ่งถามว่าหนักไหมก็มีน้ำหนักระดับหนึ่ง แต่ก็ไม่ได้ถึงกันหนักมาก เอาเป็นว่าอยู่ในเกณฑ์น้ำหนักที่เรียกว่ามั่นคงแล้วกัน เพราะว่าวางไว้บนฐานแล้วจะไม่ขยับเขยื้อนไปไหนเลยนะครับ ค่อนข้างที่จะมั่นคงมากๆ เวลาเราพิมพ์ เวลาเราเล่นเกมอะไรต่างๆหรือว่าแม้กระทั่งเรื่องของการทำงานนั่นเอง ตัวคีย์บอร์ดตัวนี้ไม่สามารถที่จะ hot swap ได้ อันนี้ต้องบอกไว้ก่อน อาจจะเป็นจุดสังเกตจุดหนึ่งแต่ว่าหลาย ๆ แบรนด์ไม่ว่าจะเป็น Keychron เองหรือว่าแบรนด์ดัง ๆ ที่ built in คีย์บอร์ดมาได้ดีอยู่แล้วเนี่ยก็ไม่ได้รองรับ hot swap เยอะแยะมากมายที่เอาราคาสูง ๆ หรือระดับ high end ก็มีให้เห็นเยอะแยะมากมายเช่นเดียวกัน เพราะฉะนั้นผมมองว่าถ้าคุณเป็นคนที่ไม่ได้ต้องการที่จะเปลี่ยนสวิตช์หรือว่า hot swap อยู่แล้วเนี่ยต้องการที่จะได้คีย์บอร์ดดีๆสักตัวหนึ่งเอามาใช้งานเนี่ยผมว่าตัวนี้มันก็เป็นตัวที่ค่อนข้างที่จะตอบโจทย์อยู่แล้วนั่นเอง ตัว keycap จะเป็นพลาสติกแบบ PBT ก็หลายๆ คนก็รู้อยู่แล้วเนาะ PBT เนี่ยมันเป็นวัสดุที่ค่อนข้างที่จะทนทาน แล้วก็ทนต่อการสึกหรอในการสัมผัสนิ้วเราได้ค่อนข้างดีกว่า ABS แล้วก็ตัว keycap ตัวนี้ครับจะลงสีแบบ Double Shot ด้วยเป็นการฉีดพลาสติกแบบ 2 สี 2 ชั้น คุณภาพสูงเลย ใช้งานได้ยาวนานผิวสัมผัส การตอบสนองการกดแบบด้าน แล้วก็มีความเรียบเนียนด้วย รูปทรง keycap เนี่ยเป็นเชอรี่เนาะแล้วก็มีความสูงที่คิดเรียกว่ากำลังดี มีการเว้าที่ keycap เนี่ยค่อนข้างที่จะเข้ากับรูปมือได้อย่างดี เวลาเรากดแป้นพิมพ์นี่ค่อนข้างมีความแม่นยำสูงนะ และเป็น keycap ที่ให้ความรู้สึกที่เฮ้ยคุ้นเคยดีไม่ต้องปรับตัวอะไรยากนะครับมันเหมือนเป็นคีย์บอร์ด mechanical ในสมัยก่อนอะที่เป็น mechanical สีขาวประมาณอย่างนั้นเลย คีย์บอร์ดตัวนี้ครับรองรับทุกระบบเลยไม่ว่าจะเป็น Windows เป็น iOS เป็น Android เป็น Mac OS สามารถที่จะเอารองรับได้ทั้งสิ้น เชื่อมต่ออุปกรณ์ได้สูงสุดเนี่ยถึง 4 อุปกรณ์เลย ก็คือสามารถเชื่อมต่อบลูทูธ1บลูทูธ2 Wireless หรือว่าเชื่อมต่อผ่านสายได้ ซึ่งตรงนี้เราสามารถที่จะ switch โหมดในการใช้งานได้ กดฟังก์ชัน Q ก็จะเป็นการเลือกบลูทูธอุปกรณ์ที่ 1 กดฟังก์ชัน W จะเป็นเลือกบลูทูธอุปกรณ์ที่ 2 กดฟังก์ชัน E จะตัดไปเป็นตัว receiver หรือสัญญาณ wireless 2.4 กดฟังก์ชัน R จะเป็นการใช้งานในโหมดของการเชื่อมต่อสาย Connect Data นั่นเอง เวลาเราเชื่อมหรือว่าเราจำค่าในการเชื่อมต่อไว้ในแต่ละเครื่อง อย่างสมมติเราอยากจะ switch โหมดจาก PC ไปเป็น Mac OS หรือจาก Mac ไปเป็นแท็บเล็ต Android หรือว่าเป็น iPad ก็ตามเนี่ยสามารถที่จะสวิตช์แล้วใช้งานได้อย่างต่อเนื่องทันทีเลย โดยที่เราไม่ต้องยุ่งยากมากความหมายความว่าเรามีคีย์บอร์ดแค่ตัวเดียวเราสามารถใช้ได้ร่วมกับอุปกรณ์ที่เรามีเนี่ยค่อนข้างหลากหลายและพร้อมกันได้ถึง 4 ตัว 4 อุปกรณ์เลย ใครที่อยากจะต่อตรงเข้ากับ Mac เนาะบางคนเนี่ย MacBook หรือว่าตัว Mac mini หรือว่าตัว iMac เองเนี่ยมันอาจจะมีแค่พอร์ต Type C แน่นอนเขาก็คิดตรงนี้มาให้เขาก็เลยให้สายตัวแปลงมา หรือว่าให้สายเป็น USB Type C to Type C มาอันนี้เราก็สามารถที่จะใช้งานได้แบบไม่ต้องซีเรียสเรื่องอุปกรณ์ว่าจะรองรับหรือเปล่าเขาคิดมาเผื่อมาให้แล้วเรียบร้อยนะครับไฟบอกสถานะด้านบนครับจะมีไฟอยู่ 3 จุดนั่นเองก็คือเป็นตัว A เป็นเหมือนรูป save แล้วก็เป็นตัวแบตเตอรี่นะครับตัว A ก็คือตัว Cap Lock นั่นเองนะเป็นการกด Cap Lock เพื่อแสดงสัญญาณ ไฟว่าเฮ้ยตอนนี้กด Cap Lock อยู่นะแล้วก็กลางเนี่ยจะเป็นการเหมือน save เป็นการกดฟังก์ชันลบ save ค่าต่างๆนานาที่เรา setting ไว้นะครับแล้วก็ไฟด้านขวาสุดที่เป็นไฟแบตเตอรี่ก็คือเวลาเรากดเปิดปิดเนี่ยก็จะขึ้นไฟขึ้นมาให้เรารู้สถานะว่าตอนนี้แบตเตอรี่เรายังมีอยู่นะเป็นสีเขียวนะตรงนี้ก็จะไม่ได้มีอะไรซับซ้อนมากมายไฟสถานะจะมีอยู่แค่3ดวงนี้เท่านั้นด้านล่างของตัวคีย์บอร์ดครับด้านใต้เนี่ยนะมีดีไซน์ที่ค่อนข้างเรียกว่าเป็น silicone feet เนาะที่สามารถที่จะยกสูงเพื่อให้มันเข้ากับการใช้งานได้มากขึ้นแล้วก็ขาเนี่ยผมว่าผมชอบนะคือเดิมทีอะตัวขาด้านหลังเนี่ยมันก็จะเป็นจุกยางหนึบๆอยู่แล้ว6จุดนะวางเนี่ยยังไงมันก็ไม่ลื่นไหลอยู่แล้วแถมคุณยังสามารถยกระดับเพิ่มได้อีกจากการเลื่อนระดับตรงนี้ขึ้นมาโป๊ะแบบนี้แล้วมันล็อกค่อนข้างแน่นแล้วตัวฐานที่เรายกระดับขึ้นมาก็มีตัวยางรองเพิ่มให้อีก2อันซึ่งมันเป็นยางที่ค่อนข้างเหนียวหนึบมากๆคือให้วัสดุยางมาดีเวลาวางบนพื้นผิวอะไรก็ตามเนี่ยมันสามารถที่จะจับอยู่แล้วก็ไม่ค่อยเคลื่อนเวลาเราพิมพ์ด้วยตรงนี้ถือว่าทำมาได้ค่อนข้างมั่นคงเลยทีเดียวแบตเตอรี่ power ตัวนี้ทางแบรนด์เนี่ยเขาก็ได้เคลมไว้เนาะว่าสามารถใช้งานได้ต่อเนื่องเนี่ยถึง40วันจากการชาร์จเต็ม1ครั้งอันนี้คือการทดสอบจากการที่ใช้เป็น wireless mode นะ 2-3 ชั่วโมงต่อวันใช้งานได้40วันเลยสมมติวันหนึ่งคุณใช้งานอยู่ไม่เกินสัก 2-3 ชั่วโมงเนี่ยคุณใช้ไปยาวๆ40วันแต่ว่าถ้าเกิดคุณใช้ทั้งวี่ทั้งวันก็ลดหย่อนกันลงไปเพราะว่าตัวเนี้ยเขาไม่ได้มีไฟ RGB มาให้แน่นอนมันเป็นคีย์บอร์ดแบบ retro style มันก็เลยไม่ได้มีไฟวุบวิบวุบวับอะไรมาให้เป็นแบบมินิมอลเป็นแบบเรโทรเป็นแบบ antique เลยนะครับตรงนี้ก็ถือว่าเขาก็ดีไซน์มาแบบนี้ระยะเวลาในการชาร์จไฟให้เต็มเนี่ยตัวคีย์บอร์ดเนี่ยจะชาร์จช้าหรือว่าชาร์จเต็มเนี่ยมันขึ้นอยู่กับอะแดปเตอร์ที่เราใช้ด้วยกำลังไฟที่เราใช้นะครับแล้วก็ขึ้นอยู่กับปริมาณไฟที่คงเหลืออยู่ในคีย์บอร์ดด้วยตรงนี้นะจริงๆตรงนี้สามารถที่จะศึกษาเพิ่มเติมผ่านคู่มือเบื้องต้นได้การเชื่อมต่อเบื้องต้นในครั้งแรกเนาะตรงนี้เลื่อนเปิดสวิตช์ก่อนเลยก็จะมีไฟกระพริบสีขาวที่ตัวอักษร A เพื่อเป็นการเชื่อมต่อโหมดต่างๆเนาะทีนี้เราก็กดปุ่มที่เราอยากจะเชื่อมต่อเลยไม่ว่าจะเป็นฟังก์ชัน Q ฟังก์ชัน W แล้วแต่ว่าเราตัวไหนเชื่อมต่อกับตัวไหนกดค้างไว้แล้วก็ปล่อยอุปกรณ์ที่ต้องการให้เชื่อมเนี่ยให้มันขึ้นมาขึ้นชื่อว่า DURGOD Fusion บวกไฟสีขาวที่กระพริบอยู่บนแผ่นบันทึกตรงกลางเมื่อเรากดเชื่อมต่ออุปกรณ์เนาะให้เรากดตัวเลขบนตัวคีย์บอร์ดนะครับเพื่อยืนยันแล้วก็กด Enter ไฟสีขาวที่ค้างเนี่ยจะดับไปตัวคีย์บอร์ดก็จะพร้อมใช้งานครับทีนี้ถ้าเกิดว่าใช้งานในส่วนอื่นๆอย่างเช่นเรื่องของการเชื่อมต่อสายอันนี้มันง่ายอยู่แล้วเข้ากับอุปกรณ์ที่ต้องการใช้งานที่มีพอร์ตรองรับได้เนี่ยสบายๆไฟสีขาวก็จะติดค้างที่รูปแผ่นบันทึกจากนั้นเนี่ยเราก็กดฟังก์ชัน R คือเปลี่ยนไปโหมดในการใช้การเชื่อมต่อแบบสายจากนั้นเนี่ยไฟสีขาวที่บริเวณบนแผ่นบันทึกเนี่ยก็จะดับไปเนาะตัวคีย์บอร์ดก็จะพร้อมใช้งานทันทีส่วน 2.4 ก็ไม่ยากเลยครับแค่คุณเอา dongle ตัว receiver ไปเสียบกับอุปกรณ์ใดๆก็ตามเนี่ยก็สามารถที่จะใช้งานได้เลยเราก็แค่เปลี่ยนโหมดกดฟังก์ชัน E เปลี่ยนไปเป็นการใช้ wireless แบบ 2.4 นั่นเองก็จะขึ้นไฟสีเขียวตรงนี้ก็สามารถที่จะใช้งานได้จะโชว์ขึ้นโลโก้แบตเตอรี่ที่ตัวคีย์บอร์ดใช้งานไม่ยากเลยทีนี้เดี๋ยวเราลองไปฟังเสียงคีย์บอร์ดตัว Red Switch ตัวนี้กันครับ เป็นยังไงบ้าง หวังว่าคุณคงจะชอบนะกับเสียงของเขานะครับ ส่วนตัวผมก็ถือว่าใช้งานได้ค่อนข้างโอเคเลย เรื่องของการแกะเอามา mod เนี่ย เดี๋ยวผมจะลองแกะ mod ดูเนาะ แต่แน่ๆแหละสิ่งที่ผมเห็นก็คือตัววัสดุไม่ว่าจะเป็นตัวเพจของเขาเอง หรือว่าตัวแผง PCB ต่างๆนานาเนี่ยงานประกอบค่อนข้างหนาหนักแน่น แล้วก็ดูดีมากๆ เวลากดเนี่ยมันถึงให้ feeling ที่ค่อนข้างแน่นแล้วก็เสียงที่ค่อนข้างดีนะครับผมในเรื่องของการเล่นเกมในเรื่องของการตอบสนองเรื่องของสัญญาณ หรือว่าการพิมพ์การกดคลิกต่างๆนานาในคีย์บอร์ดตัวนี้ใช้งานได้สบายๆ ตอบสนองได้ค่อนข้างไว ไม่มีอาการ delay หรือว่าหน่วงแต่อย่างใดนะยิ่งผมเล่นเกมแนวแบบพวก FPS เนี่ยสบายๆเลยกับคีย์บอร์ดตัวนี้ประหยัดพื้นที่แล้วก็ใช้งานได้ หรือแม้ว่าการพิมพ์งานก็สามารถที่จะพิมพ์ได้ตอบสนองได้ค่อนข้างรวดเร็วดี การทำงานคู่กับ Mac OS เนี่ยก็ทำงานได้ดีเช่นเดียวกัน สามารถที่จะนำมาวางทำงานคู่กับ Mac ได้ตอบสนองได้อย่างลงตัวไม่ต้องปรับตัวอะไรมากมาย เพราะว่าเขารองรับฟังก์ชันของ Mac OS อยู่แล้ว ประมาณนี้นะกับคีย์บอร์ดตัว DURGOD Fusion Navigation 65% ตัวนี้นะครับ ถ้าใครสนใจยังไงมีข้อสงสัยอะไรก็สามารถที่จะคอมเมนต์ถามไว้ใต้คลิปได้นะครับ ส่วนตัวลิงก์สินค้าตัวนี้นะครับ เดี๋ยวผมทิ้งไว้ให้ใต้คลิปละกัน สามารถที่จะไปศึกษาไปดูสเปค หรือว่าไปลองดูเนาะในเว็บของ 425DG เป็นตัวแทนจำหน่ายนะครับสำหรับวันนี้ผมและคีย์บอร์ด DURGOD ตัวนี้ก็ต้องขอกราบลาเพื่อนๆไปเพียงเท่านี้ก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ